온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ CookieLand Shop CookieLand Shop CookieLand Shop สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ทีมที่ใช้ลงในส่วนของ episode ที่ สิบสี่ กัน ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่า หนึ่ง ทีมจบเลยค่ะ ตั้งแต่ สิบสี่ขีดหนึ่ง จนถึง สิบสี่ขีดสิบหก นะคะ ส่วน สิบสี่ขีดยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันเนาะว่าอีก สอง วันข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันจะเปิดให้เราลงอย่างไรกันบ้าง ไม่แน่ใจว่ามันจะยากกว่าเดิมหรือเปล่า เอาละค่ะสำหรับทีมที่เซฟลงนะคะ แม้กระทั่ง สิบสี่ขีดสิบห้า นะคะ ก็ใช้เซตเดียวเหมือนกันเนาะนะคะ ก็จะเป็นเซตนี้เลย หลักๆนะคะ ตัวพันปีเนาะจะช่วย heal นะคะ ให้กับทีมของเราเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น main damage หมดเลยค่ะ ยกเว้นตัวของน้องบันนี่เนาะ บันนี่ก็จะเป็นตัวแบบคอย heal คอย support ให้ประมาณนี้ ท็อปปิ้งและบิสกิตนะคะ เซลก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยเนาะ ก็คือจะเน้นพลังชีวิตไปเลยค่ะนะคะ เพราะว่าให้เขาแบบ heal กันแรงๆนะคะ ต่อมาอีทอชูก้าเนาะก็จะเน้นความเสียหายธาตุพิษ แล้วก็เน้น cool time ค่ะนะคะ เพราะเซฟอยากจะให้มัน cool time บ่อยๆเนาะ ต่อมานะคะสำหรับตัวของแม่มดนะคะ ก็เน้นความเสียหายโกลาหลค่ะ แล้วก็เป็นโจมตีล้วน ต่อมาเนาะนะคะสำหรับเซริลี่ก็จะเป็นความเสียหายธาตุพืชนะคะ แล้วก็มี cool time ด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเซตนี้หนึ่งแถวบวกกับ cool time สามแถวนั่นเอง และปิดท้ายนะคะ ด้วยตัวของบันนี่ค่ะ บันนี่เนี่ยจะต้องใช้เป็นเซตนี้นะ เพราะว่าออฟลองมันไม่มีผล เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องใส่ตัวของเพิ่ม buff นะคะ ทั้งหมด สอง เม็ดบวกท้ายอีกหนึ่งเป็น สาม นะคะ นอกนั้นก็ไปลง cool time กันได้เลย โอเคค่ะ คุณสมบัติประมาณนี้นะ ทำไมถึงใช้เซตนี้เนาะหนึ่งก็คือฟื้นฟูนะคะ สองตัวเนาะ แล้วก็ตัวอีกสามตัวนะคะ มันทำ damage เป็นวงกว้าง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เซตนี้คือเหมาะสำหรับการเคลียร์มอน แล้วก็การลงที่สุด เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าถ้าเกิดเอามาลองลงกันแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง test จาก สิบสี่ขีดสิบห้า ก็ได้ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนคิดว่าอันเนี้ยน่าจะยากมากๆเลยนะคะ แต่เรามีตัวของดาบเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะกดดาบควบคู่ไปด้วยนะคะ ที่จริงอันนี้ก็ปล่อย auto ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันคันไม้คันมือ ฉันอยากจะกดด้วยมือจังเลย ก็สามารถทำได้ค่ะ อ่า เรากดดาบได้นะทุกคน กดดาบมันก็จะช่วยให้แบบ damage มันแรงขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดาบของกลุ่มอัศวินซิลเวอร์ทีนะคะ จื๊บเขาให้ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า มันก็จะทำให้หนึ่งค่ะ ทำ damage หมู่เนาะ มันช่วยได้ดีประมาณนึงเลยนะคะ แล้วก็การฟื้นฟูค่ะ ทุกตัวล้วนเกือบจะฟื้นฟูได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เปราะหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคค่อนข้างเคลียร์มากๆ แล้วก็อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นแม่มดแบกเนาะ สำหรับ damage หลักๆนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น damage เสริม damage ช่วยนั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องท็อปปิ้งด้วยเนาะ เพราะว่าเซฟใส่แม่มดเป็นโจมตีล้วนนะคะ ก็เลยทำให้แบบเออเขาดู damage แรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วก็เมื่อกี้ค่ะจะมีอีกเนาะนะคะ ก็เช่น สิบสี่ขีดยี่สิบห้า อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะแบบ monster มันมันค่อนข้างเยอะด้วยเนาะนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะว่าแบบเออเป็นยังไงบ้าง สำหรับใครที่ไม่มีตัวไหนนะคะ ลองเอาเอ่อตัว damage ตัวอื่นที่เป็น damage หมู่มาลองก่อน ลองดูก่อน แล้วก็ค่อยใช้นักธนูนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเรามีดาบเนาะ ถ้าเราแบบเฝ้าจอเรื่อยๆ ทุกคนเราสามารถกดดาบได้ แต่บางคนอาจจะแบบสายปล่อย auto เหมือนเซฟอะปล่อย auto ไว้เหมือนกันค่ะนะคะ เห็นไหม ถ้ามีดาบเนี่ยมาช่วยเคลียร์เนี่ยได้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แต่บางทีเราแบบปล่อย auto ไว้แล้วเราก็แบบไปทำอย่างอื่นอะเนาะ เออ นะคะ เซฟไปแบบนั้น <laughs> โอเคนะคะ นี่เราก็ผ่านเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้พวกเศษร่องรอยตรงนี้ด้วยเนาะ เศษร่องรอยตรงนี้นะคะ มันก็จะเอาไปอัพเนาะนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเซฟพาไปดู บันทึกสำรวจนะคะ ทวีป อ่า มันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ เหมือนมันได้พวกของอะไรเพิ่มได้แหละทุกคนก็ลงอะไรบ่อยๆนะคะ มันก็จะได้เศษมาปลดล็อกต่างๆ อ่า อันนี้พอดีตอนนั้นเซฟไปลงผิดนะคะ มันก็ได้ปลดล็อกต่างๆมาเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะค่อยๆทยอยเก็บก็ได้นะ แต่ว่าของที่ได้นี่คือเวอร์มากเลยนะ ดูดิ ของดีอยู่นะทุกคน <laughs> คือถ้าใครจะรีบเคลียร์เก็บก็ต้องไล่ลงทุก episode ใหม่นะคะ อีกหนึ่งรอบเนาะโดยประมาณจากที่ดูนะคะ เออจะค่อยไล่ลงก็ได้หรือถ้าเกิดใครที่เคลียร์แบบอลหม่านอันนี้อยู่แล้วอะค่ะ ก็มาเคลียร์กับอลหม่านตรงนี้ก็ได้เนาะ มันก็จะทยอยทยอยเก็บไปได้เหมือนกันค่ะทุกคน โอเคนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นเนาะ เซฟคิดว่าน่าจะไปยากตรงช่วงแบบ สิบสี่ขีดสามสิบ นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้สำหรับทีมลงด่านนะคะ ใครที่แบบใช้ทีมไหนยังไงเนี่ยที่แตกต่างจากตรงนี้เนี่ยก็มาแชร์กันได้นะ เพราะว่าเซฟอยากรู้เหมือนกันว่ามีใครใช้ตัวไหนบ้างนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยใช้อันนี้ฉันก็ผ่านเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะเซฟคิดว่าพวกแบบ Burning สปงสไปอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ work อยู่นะคะ อันนี้พอดีทีมคุกกี้มันน่าจะกำลังเดินมา นั่นไงเห็นไหม โอเคค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะเซฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปกับภาพนี้เลยเนาะสำหรับ episode ที่ สิบสี่ นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดูกันเนาะนะคะ ไปก่อนนะแล้วเจอกัน บ๊ายบาย